สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสะพอนหัวย่างคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่เฮือนอยู่ซานพี่น้องมื้อนี้ก็ ว่างๆแหละเนาะพวกมีโอกาสว่างก็สิพากันไปหาซื้ออัน บานหน้าต่างไว้กับบ่าวจอนเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง แต่ก็ยังบ่ได้ซื้ออันพวกประตูดอกเนาะประตูหน้าบ้านนี่ยังบ่ได้ซื้อเพราะว่าเงินเฮาก็บ่พอแหละพี่น้องก็สิได้แต่บานก็เลยสิไปซื้อบานมาก่อนนั่นแหละเนาะทยอยซื้อเทื่อเล็กน้อยแหละเนาะพี่น้องเพราะว่ากะเงินพอยังก็ซื้ออันนั้นมาไว้ก่อนนั่นแหละเนาะเพราะว่าบ้านเฮากะทั้งหมดมันสิบแปดป่องแต่กะ เฮาก็ได้แต่ห้าอันนึงเนาะพี่น้องก็ขาดอีกสิบสามอันมื้อนี้ก็สิไปซื้อมาไว้อีกแหละเนาะโอเคเนาะพี่น้องไปเบิ่งไปชมกัน ว่างๆก็สิไปซื้อมาไว้เนาะพี่น้อง อันนี้อันของเฮือนเบาพรเนาะ เพิ่นใส่บ่ได้อันสร้างเพิ่นตัดผิดแล้วก็เลย เอามาไว้ใส่ของข่อยบอกของข่อยมันพอดีเนาะแต่ก็อันนี้ก็ได้แล้วอันหนึ่งก็สิเฮ็ดประตูหลังบ้านไป แต่ว่าประตูห้องกับประตูหน้าบ้านยังบ่ได้ซื้อเนาะ แต่ก็สิไปซื้อบ้านใหม่จังซี่แหละพี่น้องนี่ ซื้อแต่บ้านนั่นแหละพี่น้องมื้อนี้เพราะว่า อันพวกอันนี้ก็ท่านบ่ได้มีเงินซื้อก็สิเอาแต่บ้านหน้าต่างก่อนเนาะแต่ถ้ามีเงินบัดหน้าก็จัง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สิไปเอาบานแบบนี้อีกอันหนึ่งบานประตูห้องแล้วก็ประตูหน้าบ้านอันใหญ่เนาะ อีโก้ขายาวเฮาอัน ออกอีกแล้วมื้อนี้ หลังจากที่จอดไว้แต่ดนเนาะ ว่างๆก็ซื้อมาไว้แหละพี่น้องเดี๋ยวจักมื้อใดมื้อหนึ่งเพิ่นออกเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่นาแล้วก็สิบ่ว่างไปซื้อแล้วเนาะ เราต้องซื้อมาทิ่มไว้ พอไม้บางบางอันมันก็ยังเปียกอยู่เราซื้อมาทิ่มไว้ถ้าซื้อแบบดิบๆแล้วมาเข้ารถแล้วมันก็สิเหี่ยวแล้วมันก็สิห่างกลางย่างอยู่เด้เนาะ ขับรถออกจากหมู่บ้านก่อนพี่น้อง ทางช่วงหน้าฝนก็ยากหลายแหละเนาะ เติมน้ำมันบ่ ได้แล้วบ่จอน สิแวะเติมน้ำมันเฮาก่อนเนาะพี่น้อง น้ำมันก็บ่ฮู้ว่ายังน้อยยังหลายส่ำใดแต่ก็เติมไว้ก่อนเนาะ ปั๊มน้ำมันลาวพี่น้อง เอาวีโก้คอยาวไปกินน้ำก่อนพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านที่จะซื้อเลยเนาะพี่น้องนี่เด่นมาซื้ออยู่เฮือนนี่แหละเนาะอันนี้ผู้เจ้าเรามา ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วเนาะพี่น้องเขาสิเอาแบบนี้เนาะ
เออ
เขาสิเอาแบบนี้บานละแสนเลยเนาะ
อืมนั่งเรื่องมันก่อนอืม
ให้ป้าจอนเพิ่นเป็นคนเลือก
เอาน้ำเย็นกับจอกมาเลยคุณผมกินอะไรลูกไว้ซื้อน้ำเย็นไหม
สิบสามอันเนาะพี่น้อง เพื่อนเพิ่นก็สิขายอัน
ไปได้เนาะ
บานประตงประตูเนาะพี่น้องก็มีเบิดครบสุดนั่นแหละ
แกน่ะเอาเงินซื้อน้ำเย็น
เอาบ่ตัวนี้หรือเปล่า
นี่มันซื้อเงินไปหน่อยก็ได้
ถ้าแบบสี่ห้าสิถูกกว่าเนาะพี่น้องก็เป็นตัวนี้นะ
มาไหม
เพิ่นเพิ่นก็สิมีขายอันลูกติ่งไม้แล้วก็อันนี้แหละเนาะช่องลมวงกงวงกบก็มีเบิดเนาะพี่น้อง มีตัวสั้นตัวยาวเนาะในนี่สิบ่มีลายปานใดเนาะพี่น้องถ้าเกิดว่าประตูหน้าบ้านต้องไปซื้อบ่อนมันหลายๆเนาะแต่อันนี้ประตูแบบว่าหน้าต่างซื้ออยู่นี่ก็ได้แล้วก็ประตูเข้าห้องก็เอาแบบนี้ก็ได้เนาะบ่ยากพี่น้องถ้าประตูหน้าบ้านก็สิอีกแบบหนึ่งแต่อันนี้บ่ฮู้ว่าเพิ่นขายบาทละเท่าใดเนาะเป็นไม้พี่น้องถ้าเราอยากได้สีหยังเราก็ซื้อสีมาทาเอาเนาะว่าจอนเพิ่นก็ปัดหมดพี่น้องหมดหลายหลาย
หมดออกก่อน
หมดหลายหลายให้เพิ่นเลือกเนาะหมดมานำอันมาส้นนะบาทละหนึ่งแสนกีบก็ประมาณสามร้อยบาทเนาะพี่น้องเพราะช่วงนี้ก็เงินขึ้นขับสิหลุดลื่นกันก็ประมาณสองสามพันกีบแหละก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องแล้วแต่บางมื้อเงินขึ้นเงินลงเนาะประมาณนั้นแหละพี่น้องบาทละสามร้อยภาพก็สิมืดๆหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยเฮาอันบ่อยากไปไกลก็เลยมาซื้อในนี่เนาะถ้าประตูหน้าบ้านพู้นแหละจักยามใดพู้นแหละก็จั่งสิไปซื้อเอาบ่อนมันหลายๆหั้นนะปัดหมดพี่น้อง
เลือกมันก่อนแผ่นใดมันงามแผ่นใดมันแตกมันแบบนี้
เลือกเองพี่น้องอันถ้าแบบนี้เท่าใดซะเจ้าขายแบบนี้
ต้นอาหารใบละเจ็ดสิบสาว
อืมตัวนี้เจ็ดสิบพันเนาะพี่น้อง
แม่
แต่ว่าเราผัดบ่มักแบบนี้เราก็เลย
หกสิบห้าก็ได้อยู่
เอาแบบนี้แบบนี้แล้วแบบบล็อกเดียวใหญ่ๆไปเลยเนาะมันหลายบล็อก ในนี่ประตูหน้าบ้านเพิ่นก็บ่ได้มีหลายเนาะมีแต่คู่เดียวนี่พี่น้องประตูใหญ่หน้าบ้าน ถ้าไปบนขายหลายๆก็บ่อึดมีทุกแบบเนาะอันนี้มันมีแบบเดียวแล้วก็ราคาเดียวนี่แต่อาจบ่ได้เอาดอกพี่น้องว่าพื้นซื่อเนาะ อันนี้ก็ประมาณ บ่พรมาซื้อว่าหั้นแบบนี้แหละเนาะคือตัวในเรือนของข่อยอันเดียวนะ ที่เพิ่นใช้บ่ได้ค่ะ สองแสนกีบก็ประมาณหกร้อยบาทถ้าแบบนี้ บ่จอนเลือกได้จักอันแล้ว
ยังยังทันเลือกนะตัดหมดมันก่อน
ยังบ่ทันเลือกเอาปัดหมดก่อนวะ หมดกะ กบฝนบ่บ่โอ้ตะหมด มาเฮ็ดเรือนซะ ป้ามันตั้งหลายอีหลีหมุดเนาะ ลูกติ่งไม้ก็มีอันบักใหญ่ก็มีเนาะ อ้าตะ มันก็หลายหลาย วงกบ ผู้เจ้าเราก็อยู่เรือนแต่เราเนาะผัวเราบ่อยู่ก็เลย ให้บ่จอนเพิ่นหาเลือกเบิ่งเองเนาะ
สองบานนี่คืออยู่
ที่มักแบบนี้คืออันข้อยบ่มักมันเป็นอันบล็อกหลายอันจั่งซี้เนาะพี่น้องก็เลย
อืม
มักตัวมันเป็นอันเดียวจั่งซี้นะ มันก็สิแตกต่างกันเนาะ บางคนเพิ่นก็มักเป็นตากะโลจั่งซี้เนาะ
แม่น
แต่อันนี้ราคามันก็สิต่ำกว่าตัวนั้น
แม่น
อืม
ตัวนี้มันได้ทั้งสองหน้าเด้ ตัวนั้นมันหน้าเดียวเด้
อืม โอ้ ก็คิดว่าอันนี้มันได้แต่หน้าเดียวแม่นบ่ตัวนี้
แม่น
โอ้จั่งพอเนาะ
ตัวข้างนอกกับลายเดียวข้างในกับลายเดียวเลยห้องว่า ยัง เป็นแผ่นเดียวก็นอนสองหน้านอน
แม่น ตัวนี้คืออยากปิ้นข้างใดก็ได้เนาะ
แม่น
แต่ตัวนี้มันมีแต่หน้าเดียวอันนี้พี่น้อง ถ้าเป็นอันนี้เจ็ดสิบพันเนาะเพิ่นว่า ได้จักอันแล้วจะเลือก
ก็บ่
โอ้
นี่ขนาดข้างลมมัน
โอ้
มันสิบ่เพียงขนาดนี้เห็นบ่
แม่นแม่นแม่น
นี่
จักเพิ่นได้จักอันแล้วพี่น้องเลือกไปเลือกมา เลือกอันตัวใดมันห่างๆแล้วมันแตกๆแล้วก็บ่เอาเนาะเพราะว่าเราก็สามารถเลือกเอาเองได้ ตอนนี้เพิ่นก็เลือกครบแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นก็สิ ขนขึ้นรถนะ สิบสามอันเนาะ เอื้อยเพิ่นกะ ซื้อน้ำเย็นให้กินแล้วก็มีส่วนลดน้ำนิดหนึ่งนั่นแหละ
ขอบใจหลายๆเด้อ
กับเพิ่นก็ใจดีเติบขอบใจหลายๆเด้อ
โดยขอบใจคือกัน
ก็สิเมื่อบัดหน้าบัดไหนถ้าอันอยากซื้อประตูหน้าบ้านสิมาเบิ่งดอก
โดย
ตอนนี้ก็มุ่งหน้าสู่บ้านห้วยยางเลยพี่น้องครึ้มผ้าครึ้มฝนมาเลยจักว่าฝนสิตกห้ามทางบ่จักเนาะ เพราะว่ารถไทยมันก็ซ่านะพี่น้องมันบ่ได้ไวคือรถจักร เพอๆยังบ่ทันฮอดเฮือนฝนสิตกก่อนก็บ่ฮู้เนาะ ฝนตกหำหัวพี่น้อง
ตกน้ำเปียกไว้แล้วพี่น้อง
<laughs> อันนี้เขาก็ฮอดทางแหว่บ้านเนาะฝนกระเทลงอย่างหนักเลย ฝนตกหำแต่เฮิงนั่นแหละพี่น้อง ตั้งแต่เฮามาได้ครึ่งทางพู้นเนาะ ตอนนี้ข่อยกับบ่าวจอนก็เปียกหมดเลย ฝนมันนั่นลมมันแห้งเนาะมันสาด ถึงจะกั้งคันห่มก็ยัง เปียกคือเก่าอีกพี่น้องเอ้ย
ร้อยดีนะครับ
เด็กน้อยลิ้นน้ำ ฝนตกห้ามไปซื้อบานก็ได้เนาะ ฝนตกแห้งอะไรฮะ อันนี้ยังว่าฟ้าเลยเนาะพี่น้อง ตอนอยู่ทางดำเมื่อกี้นี่แห้งๆกว่านี้อีก นั่งอีแตะ
น้ำไหลห้องเลย
ฮะ
คนน้ำไหลเป็นห้องเลยอ่ะ
น้ำไหลเป็นทางเลยเนาะ ทางเข้าบ้านยังสิยากกว่าเก่า น้ำขาวมามาบอยู่ อันนี้มันช้าเลยเนาะตอนมันตกใหม่ๆตอนอยู่อันทางดำผู ตกแห้งแห้ง อันนี้ก็ยังตกอยู่แต่ก็ซาเติบเลย โอ้ยเจ้า ว่าแล้วเมื่อบ่ฮอดบ้านมื้อนี้ฝนตกห้ำแท้ๆแม่นอีหลี เป็นสิแหละพี่น้องเอ้ยสิไปไสมาไสกะค่อนข้างจะลำบากช่วงหน้าฝนเนาะ
ฝนตกแดดออก
ฝนตกหัดเห็นแดดอีกวันนี้เอ้า ฝนตกแดดดอก ฝนตกคราวเดียวหนึ่งน้ำ ปกติมันก็มีน้ำอยู่แล้วฝนตกมื้อนะ ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องดีๆก็แล่นมาหับดีๆ ระวังเด้อสายไฟ ถอยรถมาเอาของลงก่อน เปียกมอดยอด ทั้งคนทั้งของ โอ้ฝนเฮาก็หยุดตกมาฮอดเรือนแล้วผัดหยุดตกเนาะ
อ่าแต่เปียกออกยอพี่น้องมาตกน้ำมาโลด
<laughs> เบิดสภาพ ฝนตกตั้งแต่ออกจากบ้านเรามาคราวเดียวบ่อน บ่อนซื้ออั่นบ้านมาคราวเดียวแล้วก็ฝนตก
นอนบ่ได้ต้องต้องสั่นพิงไว้
ซันไว้เพราะว่ามันเปียก
ตากน้ำ
มันเปียกก็ต้องให้มันแห้งก่อนจั่งเอานอนไว้ บ่จอนเพิ่นคน
สั่นไว้ก่อน ให้น้ำมันอันนั้น
ลองมันล่มเด้อยันอัน ยันซุมนี่มันไปแล่นตำแล้วล่มทับหัวมันพอแห้งเนาะ ดุกดุยหาหาหนู มันบ่มีหนูดอกลูก ดุกดุยกับดีดีหาหนูแล้วบัดนี้ อันนี้อัน สิเป็นไม้แดงเนาะห้าอันที่สุดก่อนสิเป็นไม้แดง แต่ว่าไปซื้อมื้อนี้บ่ได้มีไม้แดงพี่น้อง มีแต่ไม้แคน นี่สิเป็นไม้แคนเนาะ แต่ถ้าเรื่องจริงอันไม้แดงมันก็สิแพงกว่าแหละพี่น้อง อันนี้คืออัน น้องชายของพ่อหั้นแหละ เพิ่นก็มาแล้วเพิ่นก็เลยอันซื้อแล้วก็อันใส่รถมาให้หั้นแหละ แล้วก็เอาเงินให้เพิ่นแหละเนาะพี่น้อง นี่เด้สิเป็นไม้แดงห้าอัน แต่ว่าเพิ่นมีแต่เท่านี้เพิ่นก็เลยเอามาส่งแต่เท่านี้ ข้อยก็เลยไปซื้อตื้มก็สิได้ไม้อีกแบบหนึ่ง แต่ก็บ่แม่นปัญหาก็พี่น้องคนละไม้ก็ได้ อันนี้ข้อยซื้อไว้ตั้งแต่ ยังบ่ได้ดำนาพู้นเนาะ มีแต่ห้าอันนึงพี่น้อง ตอนนี้ก็คนเข้ามาเบิดแล้วเพิ่นก็เรียงกันไว้เนาะ ตัวน่ะอันเก่าไม้แดงตัวน่ะ นี่เด้อันไม้ มันเปียกต้องตั้งไว้มันแห้งเนาะ ส่วนประตูน่ะเป็นประตูหลังบ้านอันน่ะ ทาสีเองเนาะนะบ่พรเพิ่นทาแหละแล้วเพิ่นใช้บ่ได้
ครบเบิดแล้วบ่มัน
ครบแล้วพี่น้องสิบแปดอัน เอาไปซื้อบัตรหน้าก็ขาดแต่ประตูอันนี้เนาะคู่หนึ่งนั่นก็สิใส่หลังบ้านไว้เนาะ
รอแต่ใส่กัน
รอแต่ใส่อยากยามได้สิได้ใส่ <laughs> โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้ส่ำนี้กันเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด
แม่นเราจะได้ใส่
Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้เด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้าเนาะ
สั่นไว้มันจังแห้ง
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีพี่น้อง